วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง clear code คืออะไร ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันครับ หนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับยังอยู่ในหมวดของเรื่องทิปนะครับหรือเทคนิคการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับพอดีว่าผมได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำข้อมูลนะครับแล้วก็เกิดปัญหานะครับจริงๆอ่ะปัญหาเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเวลาที่เราจะทำข้อมูลหรือว่าเรานำข้อมูลจากที่อื่นเนี่ยนำมาใส่ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการนำมาใช้เนี่ยมันจะต้องมีการเคลียร์ในเรื่องของข้อมูลเหล่านั้นก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วข้อมูลหลายอย่างที่เรานำมาจากแหล่งอื่นแม้กระทั่งเว็บเก่าเราเนี่ยถ้าเรานำมาลักษณะของการลาก Copy มาวางเฉยๆเนี่ยปัญหาของข้อมูลจะเกิดขึ้นตรงที่ว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยจะอาจติดในเรื่องของโค้ดหรือสคริปต์ต่างๆนะครับเข้ามาอยู่ในตัวข้อมูลที่เรานำมาใช้ในคอนเทนต์ของเรานะครับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ clear code หรือว่าไม่ได้เคลียร์สคริปต์ก่อนที่เราจะนำข้อมูลพวกนี้มาใช้เนี่ยเวลาเรานำไปสู่หน้าเว็บไซต์ซึ่งเป็นหน้าที่แสดงผลของข้อมูลนั้นๆเนี่ยเว็บเราก็อาจจะเกิดอาการค้างเบี้ยวหรือว่า layout เพี้ยนแม้กระทั่งบางครั้งก็อาจจะถึงขั้นที่หน้าเว็บนี่คือล่มล่มไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งสคริปต์หรือว่าโค้ดที่เราติดมาด้วยเนี่ยมันจะถูกนำเสนอหรือว่าถูกโหลด display หรือว่าถูกใช้งานในหน้าเว็บเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวคอนเทนต์เราในส่วนของ Editor ก็เป็น เอช ที เอ็ม แอล อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นการที่เราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ตรวจสอบนะครับแล้วก็เช็คในเรื่องของโค้ดหรือสคริปต์ก่อนที่จะนำมาวางในเว็บไซต์ของเราอีกทีหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูขั้นตอนง่ายๆนะครับในการที่เราจะเคลียร์ในเรื่องของโค้ดหรือสคริปต์เหล่านี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำตัวคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลที่เราจะนำมาใส่ในเว็บไซต์เนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการ error ต่างๆถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วไปติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำยังไงที่เราจะสามารถเคลียร์ในเรื่องของโค้ดหรือว่าสคริปต์ก่อนที่เราจะนำข้อมูลเนี่ยมาลงในเว็บไซต์ของเรานะครับหลายๆคนนะครับเวลาที่เราจะทำการใส่ข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการเตรียมเนื้อหานะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยอาจจะมาจากแหล่งข้อมูลภายนอกนะครับหรือว่าอาจจะมาจากเว็บไซต์เดิมเว็บไซต์เก่าของเราก็แล้วแต่นะครับซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยวิธีการที่จะนำมานะครับโดยที่ทุกคนนิยมใช้กันก็คือการ Copy นะครับหรือการลากวางในหน้าเว็บไซต์นั้นๆนะครับแล้วก็นำมาวางในส่วนของคอนเทนต์หรือ Editor นะครับซึ่งถามว่าแบบนี้ทำได้ไหมคือทำได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่เราลากหรือเรา Copy ข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ยถ้าเราไม่มีการ clear code ก่อนเนี่ยจะทำให้โค้ดต่างๆที่อยู่ในเว็บเก่าหรือเว็บที่เป็นข้อมูลหลักเนี่ยเขาก็จะจะวางโค้ดหรือว่าตัวสคริปต์ของเขาเนี่ยติดมาด้วยนะครับซึ่งแต่ละโค้ดหรือว่าสคริปต์ก็จะมีความแตกต่างกันตั้งไม่ว่าจะเป็นเว็บที่เราไปนำข้อมูลเขามาใช้หรือว่าเว็บเก่าของเราก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราจะมาสาธิตกันง่ายๆก่อนนะครับ อย่างเช่น เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทดสอบนะครับง่ายๆนะครับในการที่ผมก็จะไปที่ Wikipedia นะครับ ซึ่งผมจะเอาข้อมูลของ Wikipedia เนี่ยมาใช้ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเราจะนำมาใช้เราก็จะไฮไลท์แบบนี้ถูกไหมครับ Copy ข้อมูลแบบนี้มานะครับ เราก็ทำการ Copy ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ Article นะครับ แล้วเราก็ทำการวางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราทำการเซฟนะครับ ซึ่งมันก็เป็นหลัก Copy ข้อมูลตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองไปรีวิวที่หน้าเว็บไซต์นะครับ โอเค เราก็มารีวิวที่หน้าคอนเทนต์ของเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยข้อมูลก็ปกตินี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้โอเค มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะครับ เพราะว่า Wikipedia อาจจะไม่ได้มีโค้ดหรือว่ามีสคริปต์อะไรที่ running อยู่ในตัวเว็บไซต์นะครับ แต่เบื้องต้นที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆลองคลิกที่โค้ดตรงนี้นะครับ ตรง Editor นะครับ คลิกที่แท็บโค้ดนะครับ พอมาดูที่โค้ดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า นอกเหนือจากแท็กธรรมดาที่เป็น P หรือว่าเป็น H tag ธรรมดาแล้วเนี่ย ตัว class หรือว่าตัวโค้ดของตัวข้อมูลที่เรานำ copy มาเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของการกำหนดนะครับ ในเรื่องของรายละเอียด ไอ ดี class นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งลิงก์ต่างๆ ที่อยู่ภายในคอนเทนต์นั้นๆนะครับ ก็จะถูกนำมาด้วย นั่นหมายความว่านอกเหนือจากเรื่องของตัวที่เป็นคลาสที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หรือการกำหนด ลิงก์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากเว็บที่เราต้องการนำเสนอแล้วเนี่ย เราก็อาจจะเสียในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของ backlink กลับออกไปนะครับแทนที่เราจะได้เนื้อหาหรือข้อมูลเพียวๆ กลายเป็นว่าเราจะได้ทั้ง class ไอ ดี ลิงก์ต่างๆ ติดมาด้วยนะครับ ดังนั้นการที่เราจะทำแบบนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะแนะนำว่าก่อนอื่นเลยที่เราจะนำ Copy ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ มาวางเนี่ย สมมติเรา Copy แบบนี้ใช่ไหมครับ Copy ไปเสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆทำการเปิด Editor ขึ้นมาเออเปิดตัว Notepad ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยวางตัว Notepad ลงไป ไอ้วางตัวข้อมูลลงไปใน Notepad อย่างนี้นะครับ แล้วค่อย Copy อีกทีหนึ่ง Ctrl C ใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเคลียร์ก่อนนะครับ โอเค ผมเคลียร์นะครับ จากนั้นมาที่ Editor ใหม่วางลงไปใหม่ครับนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลจะเป็น text เปล่าๆนะครับ ถ้าเรามาเช็คที่โค้ดเนี่ย เห็นไหมครับว่าตัวโค้ดมันจะไม่มีในเรื่องของ class ไอ ดี หรือว่าลิงก์ต่างๆ เกิดขึ้นในส่วนของตัวข้อมูลนี้เลยนะครับ ดังนั้นตัวข้อมูลก็จะไม่มีในการที่ต้องเสียในเรื่องของตัวลิงก์หรือว่าคลาสเหล่านี้ ถ้าบางครั้งเรา Copy นะครับโชคร้ายไปติดในเรื่องของสคริปต์นะครับ ซึ่งสคริปต์หรือว่าแม้กระทั่ง ไอ ดี ก็แล้วแต่ถ้า ไอ ดี เนี่ยมันเกิด Copy มาไม่ครบนะครับ ก็ทำให้ชุด ไอ ดี ที่เทียบกับตรงหน้าเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดการเพี้ยนนะครับทำให้ Layout ตรงนี้มันเบี้ยวได้นะครับนั้นจริงๆ ถ้าเกิดคนที่เคยทำเว็บไซต์มานานจะเคยเจอปัญหานี้นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะนำในเรื่องของตัวข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาวางในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ให้เราทำการวางลงไปใน Notepad แบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเคลียร์นะครับทั้งลิงก์นะครับ ไอ ดี คลาสต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งสคริปต์โค้ดต่างๆ ที่อยู่ในคอนเทนต์นั้นๆนะครับ เอาออกให้หมดก่อน แล้วก็ถึงจะ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาวางนะครับ ในส่วนของตรง Editor ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นอย่างที่ผมบอกไป ถ้าเพื่อนๆทำข้อมูลแค่นิดเดียวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอว่า มันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเกิดปัญหา แต่ถ้าข้อมูลจริงๆอ่ะที่เราเอามามันเกิดเป็นข้อมูลทั้งหมดแบบนี้นะครับ ที่เราต้องเอามาจริงๆ สมมตินะผมสมมติให้ดูเฉยๆว่า ถ้าเกิดเราต้องการแบบนี้จริงๆเนี่ย เวลาเราไปมาดูที่โค้ดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีอะไรที่อยู่นอกเหนือจากตรงที่เราเห็นเนี่ยเยอะมากนะครับ หลักก็คือจะเป็นเรื่องลิงก์แล้วก็คลาสต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดไปชนกันระหว่างชื่อคลาสหรือว่าชื่อ ไอ ดี ที่มันซ้ำกัน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเปิดปิดนะครับพวกแท็กต่างๆ ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะเกิดปัญหาโครงสร้างต่างๆ ได้ครับดังนั้นทางที่ดีนะครับ แนะนำอย่างที่บอกคือวางในนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ ตัวข้อมูล เอาไปวางในส่วนของตัวคอนเทนต์เราอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยเอง เพราะว่าจริงๆ ผมเอามาก็คือมาจากวิกิพีเดียดังนั้นมันเป็นเว็บที่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไปเว็บอื่นนะครับ ที่อาจจะเป็นข้อมูลที่มีทั้งแบนเนอร์มีโค้ดฝังในเรื่องสคริปต์ต่างๆเนี่ยอันนั้นอาจจะทำให้เว็บเพื่อนๆโดนวางโค้ดหรือว่าสคริปต์เพิ่มเติมลงไปในตัวเว็บไซต์ได้นะครับดังนั้นเวลาเราจะวาง Copy ข้อมูลนะครับ ก็พยายามตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเนี่ย เวลาเราถูกดัชนีหรือถูก index ในหน้านั้นไปแล้ว แล้วเกิดว่าตรวจสอบว่ามีโค้ดหรือมีการเปลี่ยนเส้นทางการทำดัชนีปุ๊บต่างๆ ก็จะทำให้ตัวหน้านั้นเราไม่ถูก index ใน Google ได้นะครับ ก็จะเสียผลประโยชน์ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ดังนั้นตรวจสอบก่อนไม่งั้นเราต้องไปแก้ที่หลังก็ต้องเสียเวลาอีกนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับในเรื่องของการ clear code นะครับ หลักคือ Copy มาวางใน Notepad แล้ว Copy ใหม่แล้วค่อยมาวางในคอนเทนต์ก่อนนะครับ เพื่อเคลียร์ในเรื่องของโค้ดหรือสคริปต์ต่างๆ ให้หมดไปก่อน เราถึงจะใช้ข้อมูลในส่วนที่นำมาจากภายนอกได้อย่างปลอดภัยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่ามีหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนมีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ ก็สอบถามไว้ใต้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทราบผมก็จะรีบตอบให้ แต่ถ้าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลที่สำคัญแล้วก็มีความน่าสนใจ ผมก็จะมาทำเป็นคลิปเพิ่มเติมนะครับ เพื่อมาพยายามพูดในทุกๆเรื่องของ Joomla ให้ cover มากที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ